สวัสดีค่ะ หนอนรถด่วนเข้าใหม่นะคะ นี่ค่ะ กิโลละ 600 นะคะ ทักแม่ค้ามาได้เลยจ้า พิกัดตลาดบ้านใหม่นะคะ ฝากเบอร์นิดนึงนะคะ 0840844153 ค่ะ นี่ค่ะ บรรจุ 1 กิโล 600 บาท ครึ่งกิโล 300 บาท และถุงละ 1 กิโลนะคะ แบ่งจากถุงละ 1 กิโล หกถุงนะคะ ถุงละ 100 นะคะ ถามว่าสดไหม ใหม่ไหม นี่ค่ะ ให้ภาพเป็นตัวตอบคำถามนะคะ นี่ค่ะ รถด่วนข้ามปีไหม ถ้าข้ามปีจะไม่อวบ จะไม่เต่ง จะไม่ตึงเท่านี้นะคะ นี่ค่ะ ถามว่าสดไหม ใหม่ไหมนะคะ จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ 1 กิโลจะรับเป็นรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งแม่ค้านำจากแบบนี้มาแพ็คใหม่เป็นแบบนี้นะคะ ต้นทางมาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ ชั่งแล้วนะคะ ต้นทางนี้ประมาณ 1 กิโลกับ 1 ขีดนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ไม่มีดราม่านะคะ บางรอบเราจะได้เป็นแบบแพ็คแบบสูญญากาศมาแบบต้นทางมานะคะ แบบสูญญากาศ บางเจ้าเขาจะใส่มาแบบชั่งรวมมานะคะ บางทีก็ต้นทางมา 9 ขีดบ้างอะไรบ้าง ไม่ดราม่านะคะ อันนี้แม่ค้ามาแพ็คเองค่ะ 1 กิโลเต็มๆ นะคะ แล้วก็ขายปลีกเป็นแบบนี้ครึ่งกิโล 300 แล้วก็แพ็คเป็นถุงละ 100 นะคะ แบ่งจากถุงละ 1 กิโล หกถุงนะคะ 100 บาท มีสามขนาด ทักแม่ค้ามาได้เลยค่ะ 0840844153 นะคะ ถามว่ามีดิ้นๆ เป็นๆ ไหม ดิ้นๆ เป็นๆ เนี่ย มีเข้ามาเป็นบางช่วงบางเวลานะคะ เป็นบางวันละกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางเจ้านะคะ ส่งมาแต่มันเป็นหนอนรถด่วนที่แบบมันอ่อนเกินไปอะค่ะ แม่ค้าก็เลยไม่ส่งนะคะ เพราะว่าข้ามคืนมันก็จะตาย แล้วก็มันก็จะมีตัวดำเยอะอะค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะรับจองไว้ก่อนได้นะคะ สำหรับตัวเป็นๆ ดิ้นๆ นะคะ แม่ค้าก็ขายโลละ 600 เช่นกันค่ะนะคะ อันนี้ลวกใหม่ๆ เลยนะคะ ถามว่าสดไหมใหม่ไหม นี่ค่ะ ไม่ใช่แม้ข้ามปีนะคะ รับประกันเลยนะคะ ลองมาชิมได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเปรี้ยวหรือว่ามันอะไรก็นะคะ แจ้งแม่ค้ามาได้เลยค่ะ เราสามารถเคลมและเปลี่ยนคืนให้ได้นะคะ นี่ค่ะ จะรับเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ถุงละ 1 กิโล 600 บาทนะคะ พิกัดตลาดบ้านใหม่ค่ะ หรือว่าทักเฟซบุ๊กแม่ค้าทิพวรรณ เฟซบุ๊กทิพวรรณมาได้เลยค่ะ ของสดของใหม่แน่นอนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ